สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังด้วยแอปธนาคารกรุงเทพหรือ Bualuang mBanking นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้กดที่แอปเป๋าตังนะครับ กดที่ G-Wallet ในหน้าเป๋าตังนะครับ ตอนนี้เงินที่ G-Wallet ของผมมีอยู่0 บาทนะครับ ผมจะเติม ธนาคารกรุงเทพนะครับ เข้ามา 1 บาทนะครับ ลองดูวิธีนะครับ กดปุ่มสีเขียวเติมเงินเข้า G-Wallet ครับ กดธนาคารกรุงเทพครับ กดแอป Bualuang mBanking ครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้คัดลอก รหัส G-Wallet ID 15 ตัวนะครับกดคัดลอกไปนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เปิดแอปพลิเคชัน Bualuang mBanking ขั้นตอนที่ 3 เลือกเมนูเติมเงิน ขั้นตอนที่ 4 วางรหัสที่เรา Copy 15 หลักตัวตะกี้นะครับ ลงในช่องแล้วก็ใส่จำนวนเงิน เปิดแอป Bualuang mBanking ขึ้นมานะครับ กดเลือกที่เติมเงินครับ ใส่รหัสผ่านหรือ สแกนลายนิ้วมือนะครับ จะสังเกตเห็นซ้ายมือนะครับ ตัวอักษร P ตัวใหญ่นะครับ เติมเงินพร้อมเพย์ให้เรากดตัวนี้นะครับ จากนั้น วางลงไปครับ ใส่จำนวนเงินครับ ผมจะลองเติมไป 1 บาทนะครับ บันทึกถ้าเรามี ข้อมูลหรือว่ามีหมายเหตุเราก็สามารถพิมพ์ไว้ได้นะครับ กดต่อไปครับ หน้ายืนยันนะครับ ให้เราตรวจสอบบัญชีผู้รับนะครับ ว่าถูกต้องตรงไหมนะครับ แล้วก็จำนวนเงิน กดยืนยันต่อไปครับ ใส่รหัสพินเพื่อทำรายการนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ผมได้เติมเงิน ในแอป Bualuang mBanking ของธนาคารกรุงเทพ เข้าไปในแอปเป๋าตังเมนู G-Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะดูได้ยังไงนะครับ ก็ ให้เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ กดที่เมนู G-Wallet นะครับ ตอนนี้นะครับเงินได้เข้ามาในบัญชี G-Wallet ของผมแล้ว 1 บาทนะครับ ก็เป็นวิธีที่ทำง่ายๆนะครับ ไม่กี่ขั้นตอน หากใครสงสัยหรือติดปัญหาอะไรนะครับ รบกวนคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบครับ หากชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ